แป้งอรจิราเฉลยพ่อของบุตรในท้องคือใครกันแน่ สะเทือนทุกความเห็นชาวเน็ตแห่สงสัยทำไมแป้งอรจิราต้องปกปิดใบหน้าสามีขนาดนี้ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่กำลังตั้งท้องบุตรคนแรกสำหรับแป้งอรจิรา ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นว่าที่คุณแม่นั้นยิ่งมองก็ยิ่งสวยเป๊ะปังไม่มีโทรมโดยล่าสุดคุณแป้งนั้นก็ได้อวดสามี ไปถ่ายแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกและบุตรน้อยในท้อง บอกเลยค่ะว่าคุณแม่แซ่บมากๆ โดยภาพที่ถ่ายนี้แป้งก็ได้ตั้งใจว่าจะเก็บไปเป็นที่ระลึก เพราะว่าใกล้คลอดเข้าไปทุกทีแล้ว โดยคลิปนี้แป้งก็ได้เปิดตัวสามีแต่ที่น่าเสียดายก็คือเอาสติกเกอร์หมีแปะหน้าเอาไว้ แต่ความหล่อก็พอจะเดาได้จากคำบรรยายของลุคชาญวิทย์ว่า ลักษณะคุณผู้ชายคนนี้นะคะ หน้าขาวคล้ายพี่ปองณวัฒน์แบบขาวๆ แต่หลังจากนั้นกลับมีดราม่าเมื่อชาวเน็ตหลายคนอยากเห็นใบหน้าของสามีของแป้ง แบบไม่มีอะไรปิดหน้า ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าทำไมต้องปิดแบบนี้ ก่อนหน้านี้แป้งก็ได้เคยพูดเกี่ยวกับสาเหตุ ที่ไม่เปิดหน้าสามีว่า เป็นชาวต่างชาติอยากให้เขามีความเป็นส่วนตัวเลยไม่เปิดทางโซเชียล บวกกับมีหลาย ๆ อย่างหมอดูบอกว่าก็เลิกแล้วมันจะไม่ค่อยดี ก็มีแบบอยู่กันก็อยู่ไปเลย แลกแหวนแบบนั้นแค่นั้นพอจบ แต่ถ้าเกิดมีงานใหญ่โตมันจะไม่ดีเอา ตอนนี้ก็เลยถือเคล็ดว่ายังไม่ต้องเห็นหน้าหรอกจริง ๆ ก็ไม่ได้ปิดไปทุกที่ ต้องแอบไปหาดูทางช่อง ยูทูป อาจจะมีแจมมาบ้างแวบๆ เอาเป็นว่าเจ้าสาวแป้งนั้นเธออยากให้เห็นเต็มๆเมื่อไหร่และเมื่อเธอพร้อมก็คงจะให้เห็นเองแหละค่ะ ล่าสุดสาวแป้งอรจิราเผยภาพขณะตั้งครรภ์7 เดือน ได้โพสต์ภาพถ่ายที่จัดเต็มห้องเสื้อผ้าหน้าผม แถมยังได้ช่างภาพฝีมือดีอย่างจอทาดามาบันทึกภาพให้ ซึ่งก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆ ต่างเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมากและเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าสวยมากๆ แถมยังได้ทำบุญครั้งใหญ่เอาฤกษ์เอาชัยก่อนคลอด เพราะว่าขนาดนี้ก็ทุ่มอุ้มท้องมาได้ 7 เดือนกว่าแล้ว